เอาก็งูจริงๆเลยดูมัน ดูมันมันสู้กับงู ไอ้หลงมันสู้กับงูดูมันดูมันดูมัน เอามันเอาจริงเลยถ้างูจะมากัดคนนี่มันกัดจริงเลยไอ้หลงเนี่ย ดูมันฉีกกินเป็นตัวๆเลยเป็นงู เขาเรียกงูสิงนะครับเนี่ย มันกัดเอาตายเลย ครับเป็นหมาที่เลี้ยงคนแก่ดีแล้วไก่ก็มาคุมงูก็มากัดมัน ดูนะครับ มันแย่งกับคนเลย มันไม่ให้คนจับงูจะมากัดคน เอาก็งูจริงๆเลยดูมัน ดูมันมันสู้กับงู ไอ้หลงมันสู้กับงูดูมันดูมันดูมัน เอามันเอาจริงเลยถ้างูจะมากัดคนนี่มันกัดจริงเลยไอ้หลงเนี่ย ดูมันฉีกกินเป็นตัวๆเลยเป็นงู